สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ทำไมแมนยูไม่เซ็นเอเรรากลับมาจาก เป เอส เช แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีความคาดหวังว่าอยากให้สโมสรของพวกเขานั้นเนี่ยคว้าตัวอันเดรเอเรรากลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง หลังมีข่าวว่านักเตะนั้นอาจจะโดนขายออกในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับได้ตัวของลีโอเมสซี่มาร่วมทัพสอแววว่าอาจจะต้องอกหักและผิดหวัง การย้ายมาของเมสซี่ที่กรุงปารีสกระทบถึงนักเตะหลายชีวิตในทีมปารีสแซงต์แชร์แมงว่ากันว่าสูงมากถึงสิบรายด้วยกันที่อาจจะถูกขายออกไปทั้งแบบขายขาดและปล่อยออกไปแบบยืมตัว เพราะปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับต้องการลดภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าจ้างของเหล่าบรรดานักเตะในทีม เพื่อให้สโมสรสามารถบริหารจัดการได้ง่าย และก็อยู่ในระดับที่มั่นคงยั่งยืน เอเรราย้ายมาร่วมทีม พี เอส จี แบบฟรีค่าตัวนะครับในปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่พวกเขาไม่สามารถบรรลุข้อตกลง สัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดง และตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในกลุ่มอาจจะโดนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับขายออกไปในซัมเมอร์นี้ พร้อมกับนักเตะรายอื่นๆ การแข่งขันก่อนจบฤดูกาลของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในฤดูกาลถัดมาครับ สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเอเรราได้ลงสนามให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปทั้งสิ้น สี่สิบห้า เกม รวมทุกรายการแข่งขัน แล้วก็ได้ลงเล่นในเกมแรกกับ เป เอส เช และซีซั่นใหม่ไปแล้ว ด้วยผลดังกล่าวครับเอเรรานั้นจึงหวังที่อยากอยู่ต่อกับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไป แต่ด้วยความรู้สึกมากมายเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆที่ว่าเอเรรานั้นเนี่ยอาจจะย้ายกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งข่าวลือดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นจากแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีความชื่นชอบเขามากกว่า ไม่ได้เกิดจากเนื้อหาที่แท้จริง หรือความสนใจจากสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าจะพูดให้สั้นๆแบบเข้าใจกันได้ง่ายก็คือว่าแฟนบอลของแมนยูนั้นเนี่ยอยากจะได้เอเรรากลับมาแต่แมนยูนั้นไม่สนใจครับสมัยที่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเอเรรานั้นเป็นนักเตะที่แฟนบอลของแมนยูนั้นชื่นชอบมากๆเขาได้รับการโหวตจากแฟนบอลของปีศาจแดงให้เป็นผู้เล่นแห่งปีของสโมสรเมื่อฤดูกาล สองพันสิบหก และ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา แล้วก็มีแฟนบอลมากมายครับที่เชียร์ให้เขาเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมคนต่อไปให้กับสโมสรปีศาจแดง เพราะเอเรรานะครับเป็นนักเตะที่ให้ความสำคัญและก็เทิดทูนกับค่านิยมหลักของปรัชญาและก็ประเพณีของแมนยู แต่การกลับมาของเขาในตอนนี้นะครับดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เขาอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว แม้กระทั่งในช่วงที่เขาอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นตัวจริงให้กับแมนยูเลย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาลงสนามให้กับปีศาจแดงไม่เกิน ยี่สิบ นัดต่อฤดูกาล เพราะฉะนั้นจึงมองไม่เห็นโอกาสว่าเขาจะกลับมาตอนนี้ เขาจะรับโอกาสในการลงสนามให้กับปีศาจแดงมากน้อยแค่ไหน เหตุผลที่ว่าเอเรรานั้นย้ายไปเล่นที่ฝรั่งเศสกับ เป เอส เช เพราะเขาไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับยูไนเต็ดเนื่องจากยูไนเต็ดนั้นต้องการลดค่าเหนื่อยของเขาลงไป แต่ด้วยเหตุผลว่าเขาไม่ได้เป็นนักเตะตัวหลักของทีม ต่อมาครับ เปแอสเช เองเนี่ยเสนอค่าเหนื่อยให้เขาสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และนั่นคือเหตุผลที่เขาย้ายไปเล่นที่ฝรั่งเศสกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยอายุของเขาตอนนี้นะครับถ้าย้ายกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ไม่น่าจะรับโอกาสในการลงสนามมากสักเท่าไหร่เนื่องจากทีมปีศาจแดงตอนนี้นะครับพัฒนาขึ้นเยอะโดยเฉพาะหลังจากปี สองพันสิบเก้า โซชาได้วางรากฐานของทีมอย่างต่อเนื่อง ได้อย่างน่าประทับใจจึงไม่น่าจะมีพื้นที่ว่างสำหรับเอเรราอีกแล้วอีกทั้งค่าเหนื่อยมหาศาลที่เขารับอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นเนี่ยที่เหลือสัญญาอีกตั้งสามปีในถิ่นปาร์คเดแพงจึงขอสรุปง่ายๆว่าแฟนบอลของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็แอบหวังว่าจะได้เห็นเอเรราในสีเสื้อของแมนยูได้อีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องอกหักเพราะว่าดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะ เหมือนดังคำกล่าวที่ว่ารักนะแต่เป็นไปไม่ได้ สำหรับข่าวต่อมาครับ เจมี่คาร์ราเกอร์ครับอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลครับที่ปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวแล้วก็นักวิเคราะห์เกมให้กับทาง Sky Sports ซึ่งมีความเชื่อว่าโซชานะครับต้องพาแมนยูเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้หลังจากที่ทุ่มเงินมหาศาลในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจากการรายงานของเดลิเมลนะครับว่านายใหญ่ชาวนอร์เวย์เนี่ยรับหน้าที่กุมทีมปีศาจแดงตั้งแต่ สาม ปีหลังจากที่เขาเนี่ยรับงานช่วงกลางซีซั่น สองพันสิบแปด และ สิบเก้า ที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งจัดการทุ่มเงินเนี่ยคว้าเจดอนซันโชแล้วก็ราเฟลวารานมาร่วมทีมโดยมีค่าตัวรวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ครับในตลาดซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามครับโซชาเนี่ยยังไม่เคยพายูไนเต็ดได้คว้าแชมป์ใดๆตลอดช่วงเวลาที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเขาสามารถทำดีสุด ก็คือการได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็รองแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเท่านั้น คาร์ราเกอร์เชื่อว่าการทุ่มเงินซื้อนักเตะระดับโลกมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่นายใหญ่ปีศาจแดงจะต้องพาทีมเป็นแชมป์ให้ได้ โดยเฉพาะในลีกสูงสุดของอังกฤษซึ่งพวกเขาเนี่ยห่างเหินมานานถึงแปดปีเต็ม โดยโซชานะครับกำลังเข้าสู่ซีซั่นที่สามของตัวเองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็สโมสรก็หนุนหลังเขาอย่างเต็มที่ด้วยการมอบสัญญาฉบับใหม่อีกสามปีซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดเนี่ยต้องเป็นแชมป์ลีกให้ได้นั่นคือความคาดหวังเดียวและมันคงไม่ใช่ความคิดที่ดีนักหากมันเป็นอย่างอื่น เรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปจากกว่านี้และก็แมนยูเองนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นสโมสรที่อยู่ในระดับเดียวกันซึ่งคุณก็ไม่สามารถลดระดับความทะเยอทะยานของสโมสรแบบนี้ได้คาร์เลเกอร์ได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับข่าวต่อมาผีล้มแผนในการซื้อเนเวสมั่นใจป็อกบาต่อสัญญาครับ เดลิเมลนี่ยังมีการรายงานว่าแมนยูเองนะครับได้ล้มเลิกความสนใจในตัวของรูเบนเนเวสกองกลางของวูฟแฮมตัน ทีมคู่แข่งร่วมลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยมีความมั่นใจว่าพอป็อกบาเองจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอย่างแน่นอนครับขณะนี้ป็อกบาเองนะครับเหลือสัญญากับทีมจนถึงกลางปีหน้าเท่านั้นแต่มีสัญญาณหลายอย่างนะครับที่บ่งชี้ว่าเจ้าตัวจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดงทั้งการโพสต์ภาพบนลงอินสตาแกรมเมื่อหลายวันก่อนรวมถึงการที่ป็อกบานั้นออกให้สัมภาษณ์ว่าตื่นเต้นกับการเสริมทัพของปีศาจแดงในซีซั่นนี้ส่วนด้านของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์รายงานว่าแมนยูเองเนี่ยเตรียมปล่อยสามแข้งส่วนเกินอย่างเจสซี่ลินการ์ดอันเรสเปเรราและก็ฟิลโจนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากไม่อยู่ในการทำทีมของโซชา และก็ด้วยเหตุผลสำคัญก็คือว่าทีมเนี่ยกำลังเร่งหาเงินกลับสู่สโมสรหลังจากซัมเมอร์นี้ใช้เงินช็อปนักเตะเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไปแล้วทั้งการคว้าซานโชจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์แล้วก็คว้าวารานจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว สี่สิบสาม ล้านปอนด์ครับ สำหรับข่าวต่อมาครับแมนยูสนคว้าโยวิชเสริมแนวรุกช่วยล่าตาข่ายซีซั่นนี้ แมนยูเองนะครับตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะยื่นซื้อข้อเสนอทาบทามลูก้าโยวิชศูนย์หน้าชาวเซอร์เบียของเรอัลมาดริดเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากมีค่าตัวที่ถูกกว่าเป้าหมายรายอื่นๆลูก้าโยวิชครับกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียเนี่ยวัย ยี่สิบสาม ปีสามารถทำผลงานให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากลงสนามไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า นัดก่อนทำได้ถึง สามสิบหก ประตูนะครับ ทำให้เจ้าตัวนั้นเนี่ยตกเป็นข่าวกับหลายทีม แล้วก็ก่อนเลือกย้ายซบเรอัลมาดริด เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า และ ยี่สิบ แต่ทว่าหลังจากที่โยวิชเองเนี่ยย้ายมาร่วมทัพราชันชุดขาวเจ้าตัวตกเป็นตัวสำรองของทีมแถมยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้โดยทำได้เพียงสองประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสอง นัดทุกรายการครับ อย่างไรก็ตามครับการที่โซชานั้นเนี่ยต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมทำให้ตกเป็นข่าวคราวกับดาวยิงชั้นนำมากมายทั้งแฮร์รี่เคนเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์และก่อนหน้านี้นะครับก็ตกเป็นข่าวกับลูก้าโยวิชเป็นรายล่าสุดทั้งนี้แมนยูเองเนี่ยมองว่าลูก้าโยวิชเองทำผลงานได้ไม่ค่อยดีจากการลงเล่นในลีกาสเปนทำให้ค่าตัวของแข้งรายนี้น่าจะถูกลงกว่ากองหน้ารายอื่นที่ตกเป็นข่าวคราวกับทีม สำหรับข่าวต่อมาแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าความสำเร็จของทีมต่อจากนี้ซานโชจะเป็นส่วนสำคัญอย่างไม่ต้องสงสัยตัวรุกทีมชาติอังกฤษนะครับได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงสมใจหลังจากที่ยืดยื้อกันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ครับถือเป็นแนวรุกริมเส้นทางขวาที่ทางยูไนเต็ดเนี่ยต้องการแก้ไข หลังจากมีปัญหาขาดความสม่ำเสมอนับตั้งแต่ที่โซชานั้นเนี่ยเข้ามาคุมทีม ด้วยความคาดหวังอย่างสูงจากแฟนบอลทางแม็กควายเองนะครับมั่นใจว่าความสำเร็จของทีมในอนาคตทางซันโชนั้นจะเป็นส่วนสำคัญอย่างแน่นอนผมคิดว่าเขาเชื่อมโยงกับเรามา สองสาม ฤดูกาลแล้วซึ่งมันรู้สึกคล้ายกับการย้ายทีมของผมตอนที่ผมย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มันไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่มันเกิดขึ้นในปีถัดมาที่เราจัดการมันสำเร็จแม็กควายได้กล่าวผ่านสกายสปอร์ต ผมมีความตื่นเต้นแทนเขาจริงๆเขามีพรสวรรค์ที่พิเศษเขาเป็นนักเตะประเภทที่ว่าด้วยความมั่นใจที่มีคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์อย่างแท้จริงกับสโมสรและผมรู้สึกว่าในอนาคตความสำเร็จของเรามีเขาเป็นส่วนสำคัญอย่างแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ